เดี๋ยวเรามาดูจอจากทาง MSI กันนะครับ โดยตัวนี้จะเป็นจอตัวเทพของทาง MSI กันเลย โดยตัวนี้จะมาอยู่กับรุ่น MPG 341 CQR QD OLED X36 โดยตัวนี้นะครับจะเป็นจอขนาดที่ 34 นิ้ว จะมี resolution คือ Ultra Wide QHD นะครับ 3440 x 1440 พิกเซล โดยตัวนี้จะมี aspect ratio 21:9 และตัว refresh rate ของจอตัวนี้นะครับจะสูงถึง 360 Hz กันเลย และตัว response time เนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 0.03 millisec แบบ G to G Contrast ของจอตัวนี้นะครับก็ 1.5 ล้านต่อ1กันเลย และตัวจอตัวนี้นะครับก็รองรับสีได้ถึง 10 บิตหรือ 1.07 พันล้านสี และความสว่างของตัวจอนะครับถ้าเป็นแบบ HDR เนี่ยจะสูงถึง 300 nit และตัวความสว่างแบบ HDR เนี่ยจะสูงถึง 1,300 nit กันเลย โดยตัวนี้นะครับจะได้ Certify ของ VESA นะครับเป็น True Black 500 แล้วก็ KMR เนี่ยจะได้สูงถึง 18,000 และจอตัวนี้นะครับก็ได้เทคโนโลยี Tandem นะครับ QD OLED Generation ที่ 5 กันแล้ว และจะใช้การจัดเรียงตัวเม็ดสี RGB นะครับเป็นแบบ Strip Pixel โดยเทคโนโลยีตัวนี้นะครับจะเข้ามาแก้ปัญหาในการลดการเกิดขอบสี และก็เพิ่มความชัดของตัวอักษร และจอตัวนี้เป็นแบบจอโค้งนะครับ โดยความโค้งของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,800R และตัวนี้นะครับจะมากับตัวฟิล์ม Dark Armor นะครับ โดยตัวนี้จะเป็นฟิล์มที่ช่วยดูดซับแสง แล้วก็ขจัดโทนสีม่วงและสีแดงนะครับ โดยจะให้ตัวสีดำนะครับเข้มขึ้นถึง 40% แล้วก็ยังอัปเกรดความแข็งแรงของพื้นผิวตัวจอขึ้นนะครับจาก 2H เป็น 3H ทำให้ทนต่อรอยขีดข่วนดีขึ้น 2.5 เท่า และตัวนี้นะครับก็มากับตัว OLED Care 3.0 โดยตัวนี้จะใช้ AI Care Sensor นะครับ โดยจะมีเซ็นเซอร์ในการจับนะครับ ถ้าคนใช้งานเนี่ยไม่อยู่ที่หน้าจอตัวจอจะทำการดับลง และจะทำการเปิดเมื่อผู้ใช้งานเนี่ยเดินกลับมา และตัวเซ็นเซอร์นะครับก็จะมีตัว AI นะครับในการแยกแยะระหว่างคนและวัตถุสิ่งของ เพื่อความแม่นยำในการจับนะครับว่ามีผู้ใช้งานเนี่ยนั่งอยู่ตรงบริเวณหน้าจอจริงหรือไม่ และตัวนี้นะครับยังสามารถหรี่แสงได้นะครับเมื่อผู้ใช้งานเนี่ยไม่ได้มองจออยู่ และยังควบคุมความสว่างแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิสีได้แบบอัตโนมัติด้วย ถัดมานะครับก็จะมีอยู่ในซีรีส์เทพของทาง MSI นั่นเองนั่นก็คือ MEG นะครับหรือว่า MSI Enthusiast Gaming นั่นเอง โดยตัวนี้จะมาอยู่กับจอที่ชื่อรุ่น MEG X โดยตัวจอตัวนี้นะครับก็จะใช้ตัวแผงจอเดียวกับ MPG 341 CQR เมื่อกี้นะครับ โดยความแตกต่างของจอตัวนี้กับตัวเมื่อกี้นะครับ นั่นก็คือ AI ที่เขาใส่มาให้ในรุ่น MEG X นั่นเองสำหรับผู้ที่ซื้อไปแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าโกงมากๆ โดยตัว AI ตัวแรกนะครับจะเป็น AI Tracker นะครับ โดยตัวนี้จะทำการไฮไลท์ตัวละครในเกมนะครับทำให้เห็นตัวละครเนี่ยได้ง่ายขึ้นสำหรับศัตรูที่ไปอยู่ในมุมมืดหรือว่ามุมที่มองยากๆนะครับ บอกเลยว่าฟีเจอร์ตัวนี้โกงมากๆเลย ถัดมานะครับจะเป็นตัว AI Goggle นะครับ โดยตัวนี้นะครับจะทำให้ตัวแสงแฟลชเนี่ยหายไปเร็วยิ่งขึ้น ถัดมาจะเป็นตัว AI Gauge นะครับ โดยตัวนี้จะทำการ sync ตัว Status Bar ของตัวเกมนะครับกับตัว Spectrum Bar ของตัวจอนะครับที่เป็นเส้นไฟอยู่ตรงบริเวณด้านล่างจอ ถัดมาจะเป็นตัว AI Vision Plus นะครับ โดยตัวนี้จะทำการเพิ่มแสงแบบอัจฉริยะนะครับทำให้มองรายละเอียดได้ง่ายยิ่งขึ้น ถัดมาจะเป็นตัว AI Scene นะครับ โดยตัวนี้จะทำการ detect ตัวคอนเทนต์นะครับว่าเล่นเกมอะไรอยู่ แล้วจะทำการปรับเปลี่ยนโหมดให้เข้ากับตัวเกมนั้น ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นตัว AI Scope นะครับ โดยในวิดีโอ present เนี่ยเขาไม่ได้มีมาให้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการซูมเป้าหมายแบบอัตโนมัตินะครับ เพิ่มความแม่นยำ แถมยังมีฟังก์ชัน Night Vision มาให้มองตอนเวลากลางคืนอีกบอกเลยว่าโคตรจะโกงมากๆเลยสำหรับ AI ของเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงบริเวณด้านหลังตัวจอนะครับ ตรงโลโก้ MSI นี่เขาจะมีตัวไฟมาให้ด้วย แล้วก็มีไฟเพิ่มมาให้อีก 2 จุดนะครับ โดยตรงนี้จะเป็นไฟแบบ Infinity นะครับ โดยเวลามองเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นไฟที่มีการสะท้อนไปเรื่อยๆจนแบบไม่รู้จบ